ชาบูค่ะ
ต่อไปน้องมิ้นล่ะคะ หนูชอบทานอะไรลูก
หนูชอบ KFC ค่ะ
แล้วน้องโอ้ล่ะ หนูชอบทานอาหารอะไรลูก
ผมชอบป่นปลาทูครับ
ไม่เอานะคะ ไม่หัวเราะเพื่อนแบบนี้ คนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้าใจไหมคะ
อุ๊ย นายป่นปลาทูมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ใช่ นายเขาไม่เคยกิน KFC
และชาบูอย่างพวกเราละสิ
มันเป็นอาหารชั้นสูงของคนมีตังค์พอที่จะซื้อกินบ่อยๆได้นะ
เอาโอ้มันนั่งเสายังเขียนยังอยู่นี่ โอ้ยสาม KFC ชาบู มันสิไปสั่นสูงแสบซ้ำอาหารของที่เฮาจังได
เฮาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาสิมื้ออื่นหยุดเฮาสิพาตัวไปกินอาหารท้องถิ่นแถมเป็นอาหารชั้นสูงของแท้ล่ะมื้ออื่นเฮาสิพาตัวไปเล่นของสูง เตรียมตัวไว้เด้อ
มื้อนี้คืออยากกินก๋วยเตี๋ยววะ
ว่าแต่สูมีเงินจักบาท
เฮ้ย เงินเก็บก็ไปซื้อ KFC เบิดล่ะ
คือกันเลยซื้อชาบูกินเบิดล่ะ
ใส่ว่าสิพามาเล่นของสูง มากินอาหารชั้นสูง มันอยู่หม้องใด
นั่นเด้หันขึ้นไปเบิ่ง
ใส่ว่า
นั่นละอาหารชั้นสูง ไข่มดแดง
ป๊าสูงก็สูงอีหลี แต่ว่ามันกินได้อยู่บ่
ไข่มดแดงเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพ และไขมันต่ำ และยังมีวิตามิน B1 และวิตามิน B2 ด้วยนะ
อ๋อ
เมนูที่เราจะทำวันนี้นะครับคือก้อยไข่มดแดง อันดับแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ใส่ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ พริกป่น2ช้อนโต๊ะ หอมแดงและพริกขี้หนูซอย น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผักชีฝรั่งซอยกับใบสะระแหน่ตามความต้องการ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะคลุกให้เข้ากัน ต่อด้วยไข่มดแดง ต้องนำไข่มดแดงไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน แซ่บ
มาแล้วมาแล้วว้าวพุทธเสียแม่ โอ้ยหอม เอาผู้ใดขึ้นมาขึ้นน้ำลายแห้งแท้อยู่ขาเฮือนน่ะแม่
อ้าว เห็นอยู่บ่
เห็นตัวเนาะเห็นตามมาโดนแล้ว
คือว่าเรื่องมื้อวานเฮาขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกทางหัวโตว่าผิดแล้วก็มาขอโทษมามามากินข้าวนำกัน
มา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 กินข้าวนำกันนี่ละอาหารสัตว์สูงของแท้
อู้สูงอีหลี ไข่มดแดง
เอาไปหยังอุ้ยหน่อย
คนเราเกิดมาชอบอะไรไม่เหมือนกัน เราต้องให้เกียรติกันและกัน เราต้องให้เกียรติกันและกัน เข้าใจไหมคะ